ครับร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านที่ ตามความคิดผมนะเป็นร้านอาหารที่ดีที่สุด และก็ อร่อยสะอาด เอางี้ดีกว่านะอยู่ ในตัวเมืองของอำเภอสรรคบุรีเลยนะฮะจะ ร้านไม่ได้ใหญ่นะ เป็นร้านเล็กๆแต่คนอุดหนุนเยอะมากนะฮะคุณภาพดีมากอะนะระดับห้างอะนะ ใครสนใจ ก็มาทานได้นะครับที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะฮะ พิกัดร้านสุรัตน์นะฮะ อันนี้ก็บอกกันตรงๆนะผมเป็นขาประจำร้านนี้ถ้าไม่ดีจริงผมจะ ไม่แนะนำนะฮะ สำหรับคนที่มาเที่ยว จังหวัดชัยนาท แวะมาทางอำเภอสรรคบุรีไปเที่ยวนมัสการหลวงพ่อกวยมาเที่ยวนมัสการวัดมหาธาตุ ใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆวัดมหาธาตุนะฮะแวะมาทานได้นะฮะ ถามคนแถวนี้เขารู้จักหมดนะฮะร้านสุรัตน์เนาะ ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรหรอกแต่ก็แนะนำสำหรับคนที่มาต่างจังหวัดไม่มีที่ทานข้าวนะ แต่ร้านนี้มันไม่มีที่จอดรถแค่นั้นเองเขาจะจอดรถตามข้างถนนนะ ฮะ เสียอย่างเดียวนะฮะเพราะมันไม่ใช่ร้านที่ใหญ่โตมากแต่เป็นร้านเล็ก ก็คือ เล็กแต่สะอาด อร่อย โอ้เรื่องอาหารการกินน่ะ สุดยอดอยู่แล้วโอเคนะครับผม